Oh, honey, this is the money I dropped for you in the package, okay? $10,000. Yeah, it's me, Patrick. You have to manage the money when the package arrives in your country, okay? I love you so much. Mwah.
Wow. 11 Pro Max.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มีคลิปวิดีโอนะคะที่สแกมเมอร์เนี่ยส่งให้กับเหยื่อทั้งหลายนะคะมาให้ทุกคนดูนะคะ ในวิดีโอเนี่ย พวกนี้เขาก็จะอัดเสียงไปนะคะว่าเนี่ยนะฮันนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงินที่ผมเนี่ยกำลังจะใส่เข้าไปในแพ็กเกจที่กำลังจะส่งให้คุณนะคะ เป็นเงินจำนวน 10,000 ดอลลาร์นะคะแล้วก็จะมีวิดีโอที่เข้าไปดูมือถือนะคะ จริงๆแล้วนะคะกลลวงพวกนี้เนี่ย ก็จะเหมือนกันหมดนะคะก็คือเหล้าเก่าในขวดใหม่เท่านั้นเองนะคะ ถ้าคนที่ติดตามจากแอดมินเนี่ยคุณจะไปดูจากคลิปวิดีโอเก่าๆเนี่ย วิธีการหลอกลวงคือเหมือนกันหมดนะคะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยเขาจะมีบทสคริปต์ที่เหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็จะสุ่มส่งให้กับทุกคนนะคะส่งให้สักพันคนหมื่นคนอย่างนี้ค่ะ แล้วดูว่าเหยื่อคนไหน จะเชื่อเขานะคะ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเชื่อเขานะคะคุณก็จะกลายเป็น เหยื่อของพวกมันทันทีนะคะ แล้วเหยื่อของพวกมันเนี่ยคุณจะโดนอะไรคะ คุณจะโดนพวกเขานะคะ หลอกให้คุณเนี่ยโอนเงินไปจ่ายค่าโน่นค่านี่ก่อนที่คุณจะได้ของหรือว่าก่อนที่คุณจะได้เงิน ที่เขา กูเรื่องขึ้นมามันหลอกคุณเท่านั้นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ย พอได้รับข้อมูลพวกนี้นะคะ ในใจก็อาจจะคิดว่าเผื่อมันใช่เป็นไปได้นะคะ อย่าเลยนะคะถ้าต่อไปเนี่ยคุณได้รับวิดีโอพวกนี้หรือว่าข้อความพวกนี้นะคะ คุณไล่บล็อกไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลากับมันแล้วล่ะนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาพิสูจน์ว่าใช่หรือเปล่านะเพราะมันจะเป็นการเสียเวลาอย่างเดียวนะคะ บางคนคือแอดมินบอกว่าคุณคุยกับมิจฉาชีพแล้วเนี่ยก็ยังจะส่งข้อความมาให้แอดมินอีกว่าเนี่ยนะหนูมีหลักฐานโน่นนี่นั่นนะคะไม่จำเป็นนะคะ เพราะคุณไม่ใช่คนเดียวที่ได้รับนะคะ ทุกคนได้รับเหมือนกันหมดนะคะอยู่ที่ว่าใครจะติดกับดักเท่านั้นเองนะคะ และยังมีอะไรอีกนะ พวกที่โอนเงินก็เหมือนกันนะคะ ก็จะใช้วิธีว่าจะโอนเงินมาให้แต่สุดท้ายก็คือเงินจะไม่เข้าบัญชีคุณนะ แต่จะมีการมาแจ้งให้คุณนะจ่ายโน่นจ่ายนี่นะคะเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ง่ายๆจำไว้นะคะถ้าคนที่ส่งของมาจริงโอนเงินมาจริงนะคุณจะได้รับของนะเงินจะต้องเข้าบัญชีนะคะ มันจะไม่มีมาแจ้งให้เราจ่ายโน่นจ่ายนี่อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ แค่จำไว้ว่า ถ้าคนที่จริงใจนะคะ คุณไม่ต้องควักเงินไปจ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะแต่คุณจะเป็นคนที่ได้รับเงินได้รับสิ่งของนะคะแต่สำหรับคนที่มันหลอกเนี่ย คุณจะต้องจ่ายก่อนนะข้อแตกต่างมีอยู่ตรงนี้เองนะคะว่าจ่ายก่อนรับทีหลังกับรับแล้วนะคะไม่ต้องจ่ายอะไรนะ แค่นี้แหละนะคะ และ ก่อนที่คุณจะเจอคนที่ใช่คนดีๆนะคะ ก็ให้คุณเนี่ยศึกษาพวกนี้ไว้ก่อนนะคะเพราะมันเป็นส่วนหนึ่ง ที่ คนที่เดินสายฝอจะเจออยู่แล้วล่ะนะคะทุกคนอะเจอหมดนะคะ โอเคจ้าถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ หรือถ้าไม่อยากจะให้เสียเวลาในการรอเนี่ย คุณก็แค่ไปไล่ดูคลิปเก่าๆที่แอดมินเคยลงไว้นะคะ เพราะว่าวิธีการหลอกลวงเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ เพียงแต่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์มาคุยใหม่เปลี่ยนรูปเงินนะเปลี่ยนรูปไอ้พวกของขวัญที่เขาจะหลอกว่ามาส่งให้คุณเท่านั้นเองนะคะ โอเคจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ